การขอให้ยักษ์เนี่ยมาเฝ้ายามเดินเวรยามดูแลป้องกันภัยให้เราเวลาที่เราได้ไปที่ไหน แล้วรู้สึกว่าเรา ไม่ปลอดภัยรู้สึกว่าเราไม่คุ้นชินเราไม่สบายใจเราสามารถขอให้ยักษ์เนี่ยมาเฝ้ายามให้เราได้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์หนิงจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับ วันนี้อยากมานำเสนอวิธีการขอให้ยักษ์เนี่ยมาเฝ้ายามเดินเวรยามดูแลป้องกันภัยให้เราเวลาที่เราได้ไปที่ไหน แล้วรู้สึกว่าเรา ไม่ปลอดภัยรู้สึกว่าเราไม่คุ้นชินเราไม่สบายใจเราสามารถขอให้ยักษ์เนี่ยมาเฝ้ายามให้เราได้นะครับแต่การจะขอเนี่ยต้องมีวิธีนะฮะและที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้วิธีนี้มาตลอดก่อนอื่นที่จะพูดไปในรายละเอียด ต้องตกลงกันก่อนนะครับว่า ท่านต้องใช้วิจารณญาณนะครับเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องของความเชื่อล้วนๆและผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปเพื่อการค้าผมทำเพื่อถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ของผมอย่าพูดลูกศิษย์เลยให้กับสมาชิกในกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ให้เขาได้มีความรู้มีวิธีการในการใช้ประโยชน์กับสิ่งที่ เป็นวิชาอาคมคาถานะฮะบทสวดมนต์แล้วก็การใช้สมาธิจิตเรื่องราวในโลกทิพย์เนี่ยผมได้สอน พวกเรามากมายนะครับอันนี้วันเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นเรื่องของ เรื่องความเชื่อท่านที่ไม่ใช่กลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับท่านผ่านไปเลยท่านไม่ต้องสนใจนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับคราวนี้ ก็ต้องบอกว่า วิธีการเอาเอาเดิมดีกว่า เดิมทีเนี่ย ผมเองเนี่ย ไม่ไม่ทราบนะครับว่า จะสามารถขอให้ยักษ์เนี่ยมาช่วยเดินเวรยามให้เราได้จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับวันหนึ่ง ผมได้พา ลูกศิษย์เนี่ยมา ค้างที่บ้านสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ก็ลูกศิษย์เนี่ยฮะแล้วก็ ก่อนนอนนะครับ ผมทราบมาอย่างหนึ่งว่าข้างบ้านนะเราบอกว่าข้างบ้านของท่านสมาชิกเนี่ย ก็มีคอนโดร้างนะครับ แล้วผมก็รู้สึกรู้สึกว่ามันมี พวกสัมภเวสีจำนวนมากนะครับมาอยู่ที่คอนโดหลังนี้โดยที่เขาก็บางทีก็ก็โผล่มา อะไรอย่างเงี้ยก็ช่างเขานะครับเอาเป็นว่า พอลูกศิษย์มาเนี่ย ก็ทราบเรื่องว่า มันเป็นคอนโดร้างและน่ากลัว จะทำยังไงดีผมบอกเอาอย่างนี้แล้วกันผมเรียนมาผมมีวิชา แต่นั้นก็เดี๋ยวผมจะอธิษฐานอะไรบางอย่างแล้วขอให้ยักษ์เนี่ย มาเฝ้ายามให้นะครับ แล้วถ้าเกิดมีอะไรที่ไม่ดีนะครับ เช่นมีสัมภเวสี หรือดวงจิตดวงใดที่เข้ามารบกวน ก็ขอให้ยักษ์ไล่ไปนะครับโดยวิธีการเนี่ย ก่อนนอน คืนนั้นผมก็พาทุกคนอธิษฐานนะครับสมาทานศีลห้าก่อน ไม่ต้องไปรับกับพระก็ได้นะครับเราอยู่บ้านเราก็สมาทานศีลได้ศีลสำคัญที่สุดผมสอนธรรมะนะครับแต่ผมแทรกโลกทิพย์ให้ด้วยคราวนี้เมื่อสมาทานศีลแล้วเสียงของเราจะเป็นทิพย์กายวาจาใจสามสิ่งจะเป็นทิพย์ทันทีคันอธิษฐานพูดอะไรออกไปเนี่ยก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงผมได้ว่าคาถาของท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับและผมก็กล่าวคำอธิษฐานไปว่า ข้าพเจ้าชื่อนี้ข้าพเจ้ามีสมาชิกมามานอนอยู่ด้วยกันเป็นผู้หญิงหลายคนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเตรียมว่าพรุ่งนี้จะเดินทางไปทริปบุญกัน ขอให้ท่านท้าวเวสสุวรรณหรือท่านท้าว เป็นเน้นนะฮะท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับได้โปรดมอบหมาย ยักษ์ ตนใดที่เหมาะสมที่จะมาเดินเวรยามเฝ้ายามให้ผมหน่อย ปกป้องทุกคนรักษาทุกคนถ้าเกิดจะมีดวงจิตดวงวิญญาณใดเข้ามารบกวนอะไรอย่างเงี้ยขอให้ พี่ยักษ์นะครับไล่ขับไล่ออกไปนะครับแล้วก็ขอส่งบุญที่ได้กระทำมาให้แก่ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่แล้วก็ ยักษ์ที่ถูกมอบหมายมานะครับเนี่ยคือวิธีการของผมก็ไม่มีอะไรผมยังไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องนี้แต่ผมมีมีวิชาแค่นั้นเองคราวนี้ พอ นอนหลับไปเรียงกันเลยนะครับลูกศิษย์ ผู้หญิงเรียงทางนอนทางด้านขวาเนี่ยสามคนสามสี่คนได้ผมว่าสามคนนะแล้วก็ ก็เป็นผมแล้วก็เป็นอาจารย์นนท์นะครับแล้วก็ประมาณเนี้ยนอนกันห้าคน เรียงกันคราวนี้ พอตกผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทั้งคืนนะครับผมไม่ได้ลุกเข้าห้องน้ำอะไรเลย ผมก็หลับสนิทไป คราวนี้พอตกกลางคืนตอนประมาณผมไม่แน่ใจว่าประมาณไหนน่าจะประมาณตีหนึ่งอะไรประมาณนี้ได้ ก็ได้ยินเสียง ลูกศิษย์เนี่ยขยับตัวลุกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งตอนเช้านะครับก็ได้ มีการคุยกันลูกศิษย์เนี่ยก็มาถามบอกว่า อาจารย์หนิงเมื่อคืนนี้ ตอนประมาณตีหนึ่งได้เนี่ย หนูเห็นอาจารย์หนิงเนี่ย ลุกเดินเดินออกไป ในตัวบ้านเนี่ยเดินออกไปนอกบ้านนะครับ ซึ่งหนูเห็นนะหนูว่าไม่แน่ใจว่าเป็นอาจารย์หนิงหรือเปล่าแต่เป็นผู้ชายตัวใหญ่แต่ที่สำคัญคือ เสียงเดินเขาดังมาก ดังตึง ตึง ตึง ผมผมก็บอกกับ ลูกศิษย์นะครับว่าผมไม่ได้ลุกไปไหนเลยเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เข้าอาจารย์นนท์ก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำก็นอนไป อย่างนั้นคราวนี้แล้วใครที่ ใส่ชุดขาวนะครับแล้วใครที่เดินอยู่แล้วก็ออกไปซึ่งในบ้านนั้นเนี่ย เราล็อกนะฮะล็อกหมดแล้วประตูนอกก็ล็อกหมดแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีการจะเปิดประตูมันต้องเปิดมันต้องมีเสียงดังมันไม่มีเสียงเปิดประตูอะไรคราวนี้ไฟก็สลัวสลัวมองเห็นหมดอะครับแต่ว่าเห็นอย่างเช่นไม่ได้เปิดไฟมันก็เห็น สลัวสลัวนะครับซึ่งยักษ์นั้นนะ ซึ่งคนคนนั้นที่เดินนะก็คือยักษ์นะครับยักษ์เข้ามาเดินยามให้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมทราบก็คือว่ามันเป็น มันกล่าวไว้อยู่แล้วว่าตรงนั้นมันมีสัมภเวสีซึ่ง มักจะ โผล่มาจากคอนโด แล้วเขารู้ว่าบ้านเนี้ยปฏิบัติธรรม เขารู้มันจะมีกำลังของบุญแล้ววันรุ่งขึ้นเราก็จะไปทำบุญด้วยอันนี้ความ อะไรของเขาก็แล้วแต่เขาอาจจะอยากได้บุญหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาเข้ามาในพื้นที่ซึ่ง ซึ่งผม ขอไว้แล้วว่าอย่าอย่าให้ใครเข้ามา ซึ่งตรงนั้นเนี่ยบ้านเนี้ยไม่ได้มี พระภูมิเจ้าที่เป็นอยู่ในหมู่บ้านนะครับแต่ว่าในตัวบ้านเนี่ยไม่มีของตนเองดังนั้น วิญญาณเนี่ยมันเข้ามาได้ นะเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยผมถึงได้ขอให้ยักษ์เนี่ยมาเดินยามแล้วคราวนี้ผมบอกว่าผมไม่ได้ลุกไปนะ เขาก็เดินเสียงดังมากยักษ์จะเดินเสียงดังตึ้งตึ้ง ตึ้งเสียงแบบ ถ้าเรานอนนะสะเทือนเรารู้เลยว่า มันมันผิดมันมันผิดจากมนุษย์นะครับมันทำไม่ได้ นะซึ่ง ผมก็จะบอกเพิ่มเติมมาตรงนี้ก็ต้องบอกว่าสรุปแล้วไม่ใช่ผมนะ ก็คงจะเป็นพี่ยักษ์นั่นแหละก็ส่งบุญให้ คราวนี้ก็ยังมีอีกว่าที่วัดแดงประชาราษฎร์นะครับ ผมทำเหมือนกันผมรู้ว่าที่วัดแดงประชาราษฎร์จังบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะครับซึ่งเป็นที่ที่ผมสอนธรรมะผมรู้เรื่องหนึ่งก็คือว่าที่นั่นเนี่ยมียักษ์เฝ้าอยู่แต่ผมไม่รู้ว่ายักษ์คนนี้เขาเป็นใคร นะฮะ แล้วเวลาที่แล้วทุกวันนี้ผมผมพาคณะเนี่ยก็คือท่านสมาชิกกลุ่มธรรมะโลกทิพย์เนี่ยได้มาพัฒนาวัดแดงไว้ เยอะนะฮะเพราะเราต้องการพัฒนาเป็นสถานที่เป็นสถานที่เรียนการเรียนการสอนเน้นธรรมะ คราวนี้เราสร้างกุฏิเราสร้างเรือนกรรมฐานเราทำอะไรไว้เยอะก็สมาชิกก็มาปฏิบัติถือศีล แปดแล้วก็ศีลอุโบสถกันตลอดเลยนะครับ คราวนี้ผมก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับก็บอกว่า ถ้า สมาชิกที่มากลัวเนี่ยผมไม่ได้นอนด้วยที่นั่นอยู่แล้วเพราะบ้านผมอยู่ใกล้ๆผมมานอนที่บ้านถ้ากลัวเนี่ยเดี๋ยวผมคงเชิญ พี่ยักษ์มาเฝ้าให้นะและเดี๋ยวผมส่งบุญให้พวกเราก็ต้องส่งบุญให้เขาด้วยนะ แค่นี้เรา ต้องบอกนิดหนึ่งว่าวัดแดงประชาราษฎร์เป็นวัดที่ ก่อนหน้านี้คือมี ผีเฮี้ยนน่ะพูดง่ายๆ ผีเฮี้ยนเยอะนะครับเป็น เขตที่ผมกับจันนนท์เนี่ยเรารู้กันสองคนว่า มันมีดวงจิตของเปรตนะครับ เยอะมากแล้วเปรตเนี่ยผมไม่อยาก รายละเอียดไม่อยากพูดแต่ต้องบอกว่า เป็นเปรตที่ทำไม่ดีไว้กับวัดนะฮะ แล้วไม่ใช่ใครอื่นเลยนะครับ ดังนั้นเอาเป็นว่า มีสัมภเวสีที่ ตายไปจากการติดหนี้สงฆ์นะฮะ มาอาศัยวัดกินมาขโมยของในวัดป่วยตายอะไรอุบัติเหตุตายแล้วก็อยู่นะเฝ้าวัดอยู่อย่างนั้นแล้วมันเป็นผี แล้วมันไม่ดีอะฮะพลังงานลบนะครับ ผมก็เลยบอกว่าผมจำเป็นที่จะต้องขอให้ยักษ์เนี่ยมาเฝ้านะครับดังนั้นเมื่อเมื่อขอเนี่ยผมก็ประกาศนะครับทำพิธีแล้วก็ประกาศไปว่าขอให้พี่ยักษ์มาเฝ้าหน่อยก็บอกทุกคนอย่ากลัวแล้วก็ตอนกลางคืนพยายามอย่าเดินออกมาข้างนอก พี่ยักษ์ไม่ทำอะไรหรอกแต่ว่าผีอะ เขาก็ไม่ทำอะไรผีก็ไม่ทำอะไรเปรตก็ไม่ทำอะไรแต่ อย่าไปเห็นเห็นแล้วมันจะติดตาแล้วมันจะกลัว นะซึ่งตรงนี้เนี่ย ได้ผลครับตกกลางคืนก็คือ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวก็ตึงตึงตึงเสียงแบบ ดังนะครับเสียงดัง คือมันเป็นเสียงแน่นๆของเท้ายักษ์อะเหยียบลงไป ดังนั้นเขาหมายเขาเขามีตั้งแต่เดินเวรยามแล้วเขาก็มีไล่พวกดวงจิตเหล่านี้ครับ ซึ่ง ถ้าใครอยากจะมาปฏิบัติที่วัดแดงเนี่ยอยาก <laughs> อยากพิสูจน์มามาลองดูฮะแต่ก็เล่าให้ฟังว่าอันเนี้ย มีมีจริงนะครับเมื่อเราทำอะไรเราขอเขาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ ตอบแทนเขาด้วยการนำส่งบุญด้วยการถวายสังฆทานเป็นสังฆทานเวียนเนี่ยฮะได้อานิสงส์เต็มนะครับก็ขอให้รับรู้ว่าวัดแดงประชาราษฎร์เป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากและผมยังมีสตอรี่อีกมากมายเกี่ยวกับ วัดแห่งนี้ครับน่าสนใจมากนะครับ